สวัสดีจ้าพบกับช่องแพรรี่แสงทองนะจ๊ะวัด กล้อง รุ่นนี้มันเป็นแท็กซี่หนักเป็นแท็กซี่นะ เราจะมาดูบรรยากาศอ่างานกลางวันกันนะคะ ว่าหน้าคุณจะเป็นแบบแบบอะไรแบบยังไงนะคะ คนแรกนะคะ ฮอต ป้า ผู้ใดเอาอย่างมาขีดไปหน้าผากก็ไม่ได้เส้นลายแท้
เหงื่อมันออก
ใช่ไหมคะ
ตบมา
แจ้งโดนแล้วปะนี่
อ่ะ
แจ้งโดนแล้วบ่
แต่งกระบายโม่งคุณ
อ๋อ
จะบ่ายสองเหรอ
เออไปจะทายมันโดนแล้วขี้เดียด แล้วต่อไปเอาน้องตาตา
ฮะ
ลูกสาวแม่คือว่าแต่งหน้าตาเทือลูก
ก็แล้วสิแต่งหน้า อุ้ยหนามาเลยจ้ะ
เล่เล่ก็ไอโฟนมาได้เด้อ แต่งหน้าหรือแต่งหน้าแต่งหน้าอยู่ปะนี่
แต่งอยู่ค่ะแต่ไม่หนาเราจะแต่งเบาๆ
เพราะว่า
งานกลางวันมัน
มันจะเปื่อยใช่ไหม
มันจะเอเล่เลยนะ
เจลรี่
สวัสดีค่ะ
และหลายคนก็ถามหาน้องเจอรี่นะคะว่าน้องเจอรี่เสียไปใส่
เอามาคือมืดอะพี สวัสดี
เจลรี่เสียไปใส่อ่ะ
อยู่นี่แหละค่ะว่าเดี๋ยวไปใส่
ไม่เคยเห็นอยู่บ้านใครไม่เคยเลย ที่ตอนนี้กูไม่เห็น
สวัสดีค่ะแต่งหน้าก็ได้ค่ะจะไปพัด
ที่ผมอยู่ทั่วไปรอก็ไม่เห็นเนาะ
หน้าคือสั้นสูงดีแท้
ยัง
หน้าขึ้นฟ้า
อ๋อ อันนั้นมันขึ้นฟ้า
อ่านทัดไปกันเจอคุณแม่นะคะคุณแม่ มันนี้กันยิวบ่ เดี๋ยวเรากำลังโบกหน้านะจ๊ะ คนต่อไปก็บิวตี้นะจ๊ะ สาวสวย
สวัสดีครับ
อันนี้น้องน้องน้องแชมป์นะคะน้องแชมป์ เธอ แซมแรดไหม
บอฉันลองอยู่
ลองอยู่บ่
ฉันลองอยู่
ลองไผ่
สมุนีคนขึ้นทันก่อนฉันอยู่
อ่านบ่ลองหนึ่งบ่
อย่าบ้าเธอสมุนีแซมเราแล้วข้องเรายืนหนึ่งโลด
เราไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์
สาธุเด้อถ้าแพ้รีบกินเหล้ากินเบียร์ได้เนาะพอให้ปากปีเทละงางให้ไปฉีดปากมาใหม่
อ้าว อย่ามาจัง
ให้ไปฉีดปากมาเนาะปากเบี้ยวขึ้นเนาะ ซิลิโคนอยู่เท่านั้นเนาะ
สิทุกคนประโยชน์เด้อ
หาสอมจิ้มไม่ได้เนาะพอซิลิโคนไหลออก
ว้าย เบิ่งที่ละกระตองแกงแต่คนอื่นเด้อ ผู้เด็กคือใหญ่ใช่ปะ
มันเป็นน้ำสูตร
เป็นน้ำปลาถุงมันบ่
เออ
ลมมันพัดเข้าไป
แม่นี่
มันก็เลยเบิ่งบัวมันเออ เบิ่งยังเบิ่งทางบางแน่แท้แม่
บางทีหน่อยเต้น
แล้วจะเป็นงานโชว์รูมรถนะครับ เบิ้งรูปเบิ้งหลานเต้น
คือพ่อสมัยเจ้าของแต่เล็กหน่อย
เต้นจังสีอยู่บ่
ออกเพลงมันก็ประทันสมัยเป็นนี่เนาะ สามซาตะกี้
เต้นยังอีกวะที่นี่
บอน้องนะอีคอนเสิร์ตกับยังไม่อยู่นั่น
เย็น
สวัสดีจ้า
จะทันไหมเนี่ย
ตกใจ ต้องบ่ต้องทาย
ใจร้าย
เต้นเต้นบ่ต้องเต้นแล้วนิวบ่ต้องเต้นแล้ว
ไม่บอกครับเจ้าเต้นอย่าง
สวยสวยมากเห็นไหมเนี่ยแต่งหน้าอยู่อีสัตว์อีสัตว์จะถ่ายทำไม
ใจร้าย พี่ตายีบ่ายอยู่น้ำกัน
อีหัวอก
อีหัวอกหัวพบกันหน่อย
แบบเก่ง
คือมาแต่งหน้า
คือมาแต่งหน้ากูจะเต้นเบา
มือนี้ไม่ได้เต้น
บ่ต้องขี้ลายอยู่มาแต่งอีกแล้ว เหมือนออกมาจากไก่เลย
เอมมี่ ก็ต่างจากอุ้ยปากสวยมากลูก
เอมมี่อ้วนบ่
เอมมี่บ่อ้วนดอกพร้อมจะตาย
งามบ่
งาม
อะ
อ้วน
กูบ่อ้วนดอก
ที่มันปู เนาะ
แต่แดนเซอร์ศิลปินนะดังดังดังทั้งตัวเนาะ
บางมือเนี่ยแบบบักไงเลย
แต่งหน้าเบาๆไงแบบนางเอก
เออเออปากสวยจริง
หัวยัง
รีวิวปากหมอบิ่มนะคะ
มึงเด้ปาก
หมอบิมหมอบิม เออสีปากนูดมาก
เข้าหน้า
งานกลางวันไงแม่แต่งเบาๆแบบฉ่ำๆ
ก็ตาเด็
คนตาเอาอย่าเข้าไปทัดตี
บางบางบ่
คนตาอุ้ยหนาอยู่เด้
คือมาเบาน้ำ อันนี้ตัวเล็กนะจ๊ะ ปัดหันหน้ามาประเทศแฟนหลังนี่เร็วๆ พี่น้องจะว่าคืออย่างนี้ คือแขกจัดฟัน
พอเห็นน้อง
สวยอยู่
น้องเขียวร้ายคือแขก
หัวไปเจอตะขับว่าได้น้ำคุณกับที่ไทยขึ้นมาก่อน
มาบวมมัน อันนี้คนไทยมันก็จะเป็นรูปลักษณะนี้นะครับแต่ว่าคณะอีกก็จะผอมอยู่ สีบอก
พอ
แต่งหน้าสีโทษทีมผู้แห่
มันมันเป็นพอมัน
เมื่อไหร่จะมาไปส้มผู้พอ อย่ายังไรดอก
หนาขึ้นเหลือง <laughs> เป็นโรคตับ
เอากูท้าแป้งสีนี้ ใส่กูท้าคืออีนี่บอก
แป้งเกินวิวแบบ อันนี้พี่หนิงธนากรนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
พิธีกรประจำวง หาแต่เนี่ยมาเกี่ยเด็กน้อย
ที่บอกไป
กลับบ้านจะเป็นหอบบางหยังบางนั่นบางนี่แม่แน่
ลงข้อเนี่ยล่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้มาทำหนึ่งสักก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายเบิร์ใหม่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่วินด้วยนะคะ
ตายข้อข้างหลังแล้ว บ๊ายบาย